ช่วงนี้นะคะหนุ่มหมากปริญและก็สาวคิมเบอร์รี่เนี่ยเขาไปเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ งานนี้นะคะหนุ่มหมากและก็สาวคิมเก็บบรรยากาศสุดโรแมนติกมาฝากแฟนๆด้วย ทั้งนั่งรถผ่านหุบเขาที่มองไปทางไหนก็มีแต่หิมะปกคลุมเต็มไปหมด แต่ถ้าใครเผลอไปส่องใน ไอ จี Story ของหนุ่มหมากนะคะ ต้องร้องว้าวกันอย่างแน่นอน เพราะมีคลิปหนึ่งที่ถ่ายให้เห็นวิวหุบเขาและสักพักก็เป็นหนุ่มหมากที่ยืนหล่อๆไม่ใส่เสื้ออวดผิวขาวแล้วก็ซิกแพคแน่นๆ พร้อมกับจิบกาแฟในมือไปด้วย ส่วนสาวคิมก็นั่งเชียวๆอยู่ริมระเบียงและมองวิวข้างนอกไปด้วย บรรยากาศมันได้ขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เห็นโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานของคู่นี้กันบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามีการคุกเข่าขอแต่งงานกันจริงๆนะคะ ทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ